สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ เมื่ออยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายสำหรับนักลงทุนทั้งหลายนะครับ ฮั่งเส็งเมื่อเช้าแต้มเดียวครับ <laughs> หกสี่สอง มีหกห้าไอ้มาหกห้าสองมีหกสี่สองนะครับหกตัวไม่เน้นมาบนล่างครับ ต้องขออภัยขาลูดนะ ถ้าใครเชื่อว่าผมสี่ผมชอบสี่มากกว่าหกเล็กน้อยไงเล่นมาหกต้องขออภัยครับ ขออภัยจริงๆครับ บ่ายนี้ลุ้นกันต่อครับ บ่ายนี้ลุ้นกันต่อนะ ยังไงก็ฟังผมเสร็จพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับ ถามว่าทำไมย้ำจังก็ต้องย้ำนะเนาะระวังเป็นแนวทาง โอเคครับฮั่งเส็งบ่าย ผมมองอยู่สองตัวแปร ผมว่าน่าจะเป็นท้ายหกท้ายเอ้ยท้ายศูนย์ท้ายสี่หรือไม่ก็ท้ายหก เดี๋ยวแป๊บนึงครับ หกหกตารางหก หกศูนย์ อ่าใช่หกศูนย์หกศูนย์ อ่าซึ่งมันชนกันไหมแป๊บนึงผมดูตารางขอดูตารางแป๊บนึงครับ ดันลบทิ้งไม่ต้องขออภัย ฮั่งเส็งเมื่อวาน ปิดสี่หก ฮั่งเส็งโลกแต้มเดียวแต่เมื่อวานนะใช่เมื่อวานก็แต้มเดียวแตก อืมขอประทานโทษครับเลอทักรักเธอ ไม่ใช่ไม่ใช่เลอทักสะอึก วันสี่หก โอเคอ๋อใช่มันจะชนกันที่ศูนย์พอดีนะครับ ชอบศูนย์ครับ บ่ายนี้ชอบศูนย์ โอเคจอครับ หนึ่งศูนย์โอ้ย เตะโต๊ะ สองศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์มาแล้วมาอีกได้นะครับ เจ็ดศูนย์ ช่วงนี้ก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับ วัคซีนก็เมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้เนาะ อยากฉีดดีๆต้องเสียตังค์อีกอือหือ ก็ ซีโนแวคบางท่านก็ฉีดบางท่านฉีดก็คุ้มกันได้นะแต่แต่คนผมว่านะวัคซีนก็เหมือนเป็นการป้องกันนะครับ ดีกว่าไม่ฉีดครับ ดีกว่าไม่ฉีดนะ เน้นครับสองศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ สองสี่ครับประมาณนี้ โอเคครับขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับฟังผมบ่นนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันหุ้นดึกครับสวัสดีครับผม